สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมกับทีมงานเศร้าเศร้าเป็นบ่าวเกาหลีหรอ <laughs> เศร้าเป็นแล้วครับเพราะว่าเริ่ม
เจ้าหนาวแล้วเริ่มร้อนแล้ว
เศร้าหนาวแล้วครับ มันเริ่มอากาศอุ่นขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นบ่าวสำน้อยแล้วครับ เป็นบ่าว
เขาหนาวร้อนแล้วเป็นนี่เศร้าแล้ว
อืม <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
เทวดาถ้าจะบ้องก็
ตอนนี้อยู่เถียงนาเซ่นะครับ เถียงนายังเซครับผม อืม <laughs> เซอีกแล้วบ่าวไส้กันเลย <laughs> นี่เดี๋ยวนี่ครับ มีเมนูมือนี่นี่ครับ มีหนังมัดจีครับผม หนังหนังวัว
หนังนะครับไม่ใช่หมอลำ
หนังครับผมหนังหนังแล้วก็เครื่องในไก่ครับผม
ทำทุนกันด้วยสิบหนึ่งแสบต้อง
อืมเอาเลยครับ
คำหนึ่ง
นั่น
สองคำ
นี่ผมเห็ดบางเว้นแหละครับ บางเที่ยงเลยบางสามมัน
พอหรือบ่
นัวบ่ครับนัวบ่
นัวครับ
อืมฮึบ
อืม
ได้การได้การครับผม
ถึงลูกโดดความเลย
<laughs>
เอาหน้าไหน
ลูกโดดเขาใส่หาหน่วยนะเขากินไปสามแล้วมันทีละสอง
หลายหลายหลาย
เอาแล้ววะ
นี่ครับ มีสมพักพร้อมครับ
เดี๋ยวไป
สมพักคุณแม่ขั้นเองครับผม
โอ้ยบ้านหนูก็น่าน้ำมาให้เราแบบนี้
อืม น้ำในรถนี่ก่อน
อืม
น้ำกินมาอืม
ไม่ได้กินน้ำดื่มนะ
อืม
น้ำกินเปล่า
โอ้น่ะหมอบุกอ่ะ
อืมนะครับ
เดี๋ยวไป
น้ำหมอบกเหรอหมอบกหมอบก
อืม
ไม่แม่น้ำใบบกไอ้น้ำหมอบก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่แม่
ครับ อืมมีคนจีหนังพร้อมนะครับมื้อนี้ทีมงานจีหนังกับแก้มครับผมจวดกับสองเซาบรรยากาศเถียงนายังเซครับผมอืมบรรยากาศในการได้ครับมื้อนี้
โอ้ยยืนไม่ได้ยืนไม่ได้มือนี่
มัน
เดี๋ยวไปยิงหนูอยู่หมู่หมอย
เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้ว
บ่แม่นดอกบ่แม่นหยังดอกกันไฟดีเลยไฟบริกันกันกันไฟบรีบ่ได้อย่างที่บริการมา
อืม
บอกอาลีบาบาเลยบอก
อีหลีหนูตื่นแม่
พอดีผมสิมีเรื่องสิมาบอกบุญนี้แล้วครับ มาแจ้งข่าวบุญอีกแล้ว เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปที่ไทยให้เบิ่งกันครับสิไปเฮ็ดยังก็เซฟไซเจ้าของพื้นที่
บวงสรวงบวงสรวง
บ่แมนติดรอพระ
รอพระไงครับ
<laughs> รอพระใหญ่
บวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้าทำทีนี่แหละ
ครับครับก็คือเราต้องไปเฮ็ดให้มันแล้วก่อนบวงสรวงเด้ก่อนพิธีบวงสรวงพอดีอยู่บ่อนเก่าแหละครับที่เคยไปเฮ็ดถวายต้นดอกเงินแหละครับพอดีเพิ่นต้องการพนักงานสายสกันว่าซั่นจักเจ็ดแปดคนหมดแล้วครับพอดีทีมงานมาที่บ้านว่าสิไปเฮ็ดเป็นพนักงานผสมปูนล่อปูนแล้วครับ เป็นกรรมกรก่อสร้างจักมือครับไปเฮ็ดบุญครับผมเดี๋ยววันเสาร์จะมึงบรรยากาศเอาครับผม
อาชีพกรรมกรนี่โอ้ยวางมือแต่โดนเลยเด้อาชีพกรรมกรนี่ก็
บอกบุญร่วมทำบุญน้ำกันแล้วครับเดี๋ยวจังจะว่ากันไหมครับ
เดี๋ยวบอยผมว่างแล้วครับผม
เดี๋ยวให้ไปถ่ายเบิ่งก่อนครับ
ตั้งแต่บางปูเนาะ
อืม
ผมว่างผมว่างมาเป็นสร้าง
ครับมีมีกี่หนังพร้อมเด้อ
สองสองฟัง
อือเนี่ยตื่มสวย กินบักม่วงจักกิโลหนึ่งก่อน
โอ้ยนี่ครับม่วงกับบ่อึดครับช่วงนี้ ไม่อึดแต่ว่ามันหน่วยน้อย คำหน่วยละคำเลย ว่า ในการสุพักคุณแม่ขั้นเองครับ
มันหนุ่มเขาแจไหนเนาะมาเนี่ย
เฮ้ยหมดสามมัวละ
แต่ตรงในบ้านมันไว้ก็ ข้างทางอยู่แล้ว
บ้านรถไว้บ้าน
ทำไมตัว
เฮ้ยอยู่ทงดีกว่า
ว่ายานอะไรเนี่ย
เฮ้ยโควิดลงเลยอยู่ทงท่า
รำคาญมึง
ในบ้านมีคนเว้ยเอาคืนเขาอีกอะ เอาเถอะ
ไว้เด้อ
เอา
นะครับ
อีบ้านนี่
มีบ่าวหนงครับผมบ่าวสู้ครับสร้างได้ช่างชูครับผมอืม
ครับ
อืม กับมีมาเพิ่มเติมสมาชิกบ่าวไทยบ้านสองคนครับมือนี่ กับ
เอา
บ่าวหมอลำกับมาน้ำพร้อมครับ เดี๋ยวจะยินเสียงบ่าวหมอลำเด้จะก่อนลำสิ่งแน่
ก่อนกันนะ
อืม ครับบ่าวหมอลำเพิ่นกำลังย่างหมูครับ
เทียม ลูกยิงสูงแต่เทียม
เขาเอิ้นเอาอีหลาเขาเอิ้น นึกว่าได้เบิ่งในหนังอยู่บ่เห็นจักจักวงแม่ที่เขาเจ้าย่าง
ว่าที่เลยบ่เอ้ย
ครับกำลังจีหนังครับผม
หนังนะครับไม่ใช่หมอล
คือมึงไกลกันดี
โอ้ย นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่เคยมาเลย
อืม อยู่ลำทงลำทาแบบนี้ครับ อืม
มองกันออกบ่
กัดออกมาเลยนี่
แม่น
เฮ้ยจงไว้ยักเหลี่ยมเลย
แถวมากัดเรามองยามเขาเนาะ ทั้งสองขาง
ได้หรอ
ำของยังไงนะ
อืม ครับสมพัก เอ้ย
หอมก็ได้
กัด นานหมอลำมาแล้วครับ
ได้อย่าหอมผู้อื่
โอ้
น
โหที่หากวางไหม
ไอ้สิหอม
โอ้ยเพิ่น
วันตามคืน
ได้ก่อนก็บ่
กินสะก้อนยังไปเลาะ
คุณอยู่ไผ่
กินสะก้อนครับจังไปเลาะ
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ยิงเอิ้นเอ้ยเบา อยู่โซ่กองไปให้ มวยมัน
ไอ้คนตำต้อย ได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
นี่ครับเสียงที่ไปที่มากอะไรครับผม
เอาเบาหนู
เสียงดีขนาดครับผม หมอลำเลยครับหมอลำ
นอนหลับวันก็หลับไปเนาะ
จะเก่าอยู่จะเก่าอยู่เฮียนเพิ่นสิเฮ็ดหยังแต่เก่าครับผม
ตีงก็ไม่ตีง ผมบอกไว้ระวงมาหาบุกปั๊บ
ลงบนเลยครับ ลงบนเลย
โทรหา
ก็เป็น
เบาเนี่ยบ่ติดเว้ยโทรหาสร้างมา เรียกบุญซอยเป็นพร้อม
เฮ็ดอีหยังก่อ
ไปเทออกแห้งซื้อไปเทปูน
บ่ยบ่ได้เรียน
รอรอผ่านแม่บา
มันหลายคนไอ้บ้านก็มีกันล่ะ
รอพระ
บ่แม่นที่ข้างมัน รอเป็นก้อขึ้นเป็นโตแล้วอยู่นี่ แล้วส่วนหัว
ต้มยำเครื่องในครับผม ต้มส้มแล้วครับ
ช่วงนั้นเออขึ้นไปไหม
เฮ็ดซื่อๆนี่บ่เฮ็ด
อืม
อืม เทปูนก้อนนะ
ฝีมือเลยครับเซฟไส้มือ ในการในการ
แต่หันหน้าคุยกับ
นี่นะครับ
ยากรถถอยหลังออก
ต้มยำเครื่องในไก่ครับผม
โอ้ยเรียนตัวซื้อเฮาเนาะ
นะครับ
มาแต่ไหนก่อนบ่เฮ็ด
จีหนังครับผม
มีเฮาใหญ่ขึ้นไปเนาะกูก็เจ้าบ่ใหญ่เนาะมีแต่เฮาหัวแล้วสีใหญ่ไปบางใดเห็น เอาที่เราบนแล้ว ของเราก็เศร้าสามไร
แม่นคือบ่เขาเฮ็ดนี่มันเป็นใบของเจ้าของแล้วคือ
เนี่ยไปสิมาเฮ็ดรอหน้าอีกผู้นี่
ยามใดผู้เพิ่นสิปันให้เฮาก็ได้ ได้เมียก่อนซั่น
อืม โอ้ย
คันบ่ได้เมียบ่ปันให้ซั่น เพราะว่าบ่มีผู้รับมรดกว่าซั่น
โอ้ไม่ก็ได้เนาะ
รับมรดก
แม่น
โอนให้เฮาก่อน
ให้หลานหลานก็บ่เอาซั่น บ่เอาดอกว่าซั่น
การบ่นำสิ
แม่น เฮ็ดจังได๋ยาว
ไว้เขาบ่ยากเด้เขาเขา บ่ได้เขามีอยู่แล้วแล้วแต่เขาสิเซ็นให้ผู้ใด
บ่เฮ็ดจังได๋วะ
เขาปั่นให้ผู้ใดก็ได้อยู่นำกันนั่นล่ะซุมเขาเจ้าปั่นกันกรีดยางอยู่นี่
โอ้ เป็นเราไผเรามันเด้อ
บ่ สวนของนั่นนี่ล่ะสวนใหญ่นี่ สวนมูลนี่ ปีนี้ยายสีเอาว่าออกรถ
โอ้
ปีไก่นั่นเลย
อืมการครับจีหนังครับผม
มาที่นี่มันเป็นซื้อบักไส้
อันนี้มรดกนี่
มี หมูปิ้งหมูย่างพร้อมนะครับย่างหมูพร้อมหมูครับโมเมนหนู
ต้นต้น
ต้นต้นมัน
อืมหมูหมูจังพี่มากินมาน้ำช่วยพี่ไหนเห็นตรงไหนล่ะ
ครับกับแกมครับผม
มอมมอมมอมต้นบ่ไม่ใช่ไรนะ
เออ
โอ้
ผมหมูแล้วโอ้ย ผมพายดอก บวนพี่ไม่ ไปบินลานไป <laughs> ซัดโม
จังมื้อนี้ลูกอันนี้
อาจารย์ทำแล้วไปผมพายไม่ใช่ ผมครับ ง่าย เจ้าก็ยังมันรู้
นี่ครับ เมนู อันนี้ หมกปลาซิวครับผม หมกปลาซิวเครื่องกุ้งพร้อมครับรวมกุ้งพร้อม อืม ครับจีหนังพร้อม จีดร้อนๆนะครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้ว
เออลงล่าง
เฮ้ยบ่ได้
เอ้ยบ่ขึ้นไป
อืม
เป็นกองหมด
นี่ครับเมนูมื้อนี้ก็เลยได้การนึกเอาครับผมจับแซ่บอีกแล้ว
ยังกว่านี้เฮ้ย
เอ้ย
นะ
ต้มพ่วงไก่
ต้มยำ ต้มสมต้มยำแหละ
มันมันต้มตับต้มปอด
อืม ครับ
เนี่ย
หนังกีกีหนังความครับ
มันอยากกินต้มตาต้มปอดเนี่ยให้เอาเมียไว้ไว้
อืม
ขี่นกต้มยำอยู่
ไม่เคยถือเกลือ
อืม
ไม่เนาะงั้นอยู่ของมีด
แบบมากมันจับซื้อกูได้ป่ะ เปลี่ยนซื้อไหมเนี่ย
เมื่อแม่บ้านบาพุ่มดาแล้ว
อืม
บาพุ่มเรื่องที่ว่าเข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 าเลย
อืม
บ่ได้บอกจะคำเนาะ ในใจดอกว่าได้ว่ามันของมีแบบกันกับ
อ่า
อืม ไปว่าเป็นคือกันหรอวะ
งั้นอยู่บ่เฮ้ย
อืม ตัว อืมมกซิวเลยกันนะครับ
ว่าจะเอาไป ซ่อนมาให้ก็บ่คือดอก
ซื้ออีหลี
ขี่นกขาวยานพานอยู่
อืม อืมเจ้ากระสุดเลย
ซื้ออีหลีไปซื้อหวย
อืม
ว่ามันจังไห้ไปซื้อจังนึงซื้อมวนเฉย
อืม
ไปเนี้ยนะบ่เคยรู้จักกันใช่ไหมมาอยู่ร่วมกันอ่ะ
ได้เนาะ
รู้จักซื้ออีหลีกูบอกว่า
ไปย่าม
ผู้ใดบอกมากูก็บ่เคยบอกจักเดียวนะ
บ่เคยเล่าความหลังให้ฟังเลยเดิ
นี่ได้เป็นเด็กน้อยเนาะบอกว่าเลย
ว่าแต่ได้เมียมาบ่จักซื้อเหรียญบ่ติ
เออ
สมัยแต่เก่าเลย
รู้จักซื้อกูบ่
เจ้าคือเก่งเลยดิ
ผู้ดีก็ดีอยู่
อืม
เนี่ยเขาว่าจะไปได้หัว
เป็นไง
หาดินเมื่อคืน
แม่นอี
เอามาเสียบแล้วไปรถสามไส้
เอ็ดไร เลี้ยวซ้ายเห็นบ่
อืม
กันไปทางนี่บ่
นั่นตัว
มงไปหาเฮ็ดบ่เฮ้ย
อืม
บ่ โรงพยาบาลบ่
บ่ได้
หาหมอบ่
เลยสามแยกไปเลี้ยวหัวมันมันว่า หนาเราตรงเลย เลยสามแยกไปเลี้ยวหัว
พาเขามารับไป
ก็นั่งแบ่งเอาไป
แต่ก็สิน
บ้านเดี๋ยวว่าไปไปยืนเขาเขาลงของสารเขาเจ้านะสามโมงเช้านะเจ้า
เออ มายังเลยเขาต้องสาทา
เขาสงสารเมืองตอนลูกบีดเขาเจ้าเลย
มือหนึงนายทหารลงเนาะ
คนไทยกันได้ไหม
นายทหารลงเหมือนค่ายไหม
อืม
บ่ฮอดไปเห็นนั่นศาลไหมนี่ก็จะปั้นรูปทหารเนาะ
อืม
อันนี้
อืม
ลงมากันเลยเราเคารพ มันได้ยาหัดอยู่เนาะ
มันคือสีตัวแค่
เจอจ้าเซยบ่
มันได้ยาหยัง
ของบ่บ่
ไม่รู้หมูหรือจ่าใช่ไหม
โอ้ย หลงไข่ ไม่เที่ย ยืนมัธยาหัดยืนสามไทยไหม ข้าวเดียว อันนี้อยู่ ห่วยนี่วะ
เด้อมาเด้อ ทางคุณ
รออย่าง
อืม นี่ครับ หาอยู่หากิน
สมครับ
ถึงหน้ายังเซ่ครับผมอืม
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
อืม
หนังหนังแห้งนี่บ้า
แม่น
แม่นยำยากเลยเนาะท่านเฒ่าไปเลยเนาะ
ว่าอย่าให้มันเย็นเด้อ
เนาะ
นะฮะ
เฮาวางเหรอ
อืม
ม้วนน้องก็ปวดไหม
อืม
เพราะว่าโจทย์เนาะ
แต่ว่าเบิ่งเจ้าของแล้วก็อย่าบอก เอฟ ซี บอกเลยว่า
เราก็จะ
บอกเงินให้เสียใจไปตัดผมเนี่ยครับ เอาแบบเสนอให้เพิ่งฟังก็ เป็นหยังคือบ่คือบ่ตัด
สมบูรณ์
เลยกินหมาก
มันจะสั่น
ต้องไปกินหมาก
ไม่ได้ เอฟ ซี ได้บอกว่า
น้ำสั่นได้ผม
ไอ้เสียไปตัดผมเอาเงินให้เสียใจไปตัดผมแน่ป่ะครับ
เนาะ
ผมมีกรรไกรอยู่ครับอยู่ อยู่บ้านผมกับบ่าวเลโก้กับบ่าวแอผมก็ตัดให้ได้ล่ะ แต่ว่า แต่สองหนุ่มเพิ่นเนี่ยเก็บไว้หยังด้วย ในการของผม
ฝนตกเดือนประมาณเดือน
เอาผมมีหมากบน
มีอยู่ตัว
ไม่ว่าที่ยี่สิบแปด
แล้วอีกมัดหนึงครับผม
ตกพอดีเลย
กูห้ำดอกม่วงหมาก
ดอก
หัว
เฮ้ยไปแต่กินเลยบาดที่นี่
ลากินนวด
แต่เหาอ่ะดิ เต็มหัว
ผู้ไปจับเนี่ยเขาจับ
ไงผู้เน่านะ
อืมเนี่ยครับ
เอาเป็นเราเลยเขาผู้จับ
ครับมี หน้า
เดี๋ยวหมอ
ไอ้ไส้เพิ่นมา มาเที่ยวมาหาครับผมมาจวดน้ำกันครับมากินเขาวแต่เพิ่น จะกิน จะกินกี้หนังครับผมเด้หน่าเพิ่นกี้หนังครับผม จวดกับ จวดจวดกับสองเศร้าแล้วครับ
ดูเด่นเนาะ
เออ
สอนนี่เดี๋ยวไปมา
สอบมีอันเดียว ดำถ้วยเขายังเบ้าห้อยเห็นไหม
นี่สมัครเด้อ
ใส่หลอดดีกว่าครับ
ไปยังถึงรสชาติดีกว่าป่ะ
แมน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูถูทับพี่ดอก
อืม
ครับพี่ตาเสียเลี้ยง
ช่วงนี้ครับ ขอทับพี่อันเดียวด้วยครับแต่ว่าผมบ่ได้ไปใส่มาใส่ดอกเพราะว่ามันอยู่กับ ในบ้านครับผม กะ เลยห่างไกลจากโควิดนิดนึงครับก็เลยขออนุญาต ซ่อนกลางซ่อนใหญ่ๆใส่น้ำกันครับผม
ไปหนัก
เอามีโควิดไว้เบา
มีแต่อันนั้นบิดเออ
ยังมิดว่า
จาก
บ่เด้อ
เนี่ยเราได้อยู่
บ่
อืม
ว่า
คิดว่าสายร้อนครับนี่ครับทีนี้ว่าจะพาสายร้อนไปเฮ็ดบุญครับผมโอ้ย
มันบ่บาง
บ่ว่างครับแต่ว่าวันเสาร์นี่เจอกันแท้ครับผมเอาบ่าวไส้ จะไปไสวันเสาร์
บอกพระ
ไปรอพระแล้วก่อนตัวเนาะ
แม่น
ตั้งไปก็ได้ไปตัว
ให้ไปนำ
เออ
ว่าเย็ดเป็นเถอะเป็น
โอ้โห
มันไหนก่อนวันอาทิตย์เหรอ
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์จะบ่ได้หยุดบ่วันหยุดเหรอ
วันเสาร์บ่
ฮะ
อืม
วันอาทิตย์ด้วยวันหยุดแม่นบ่
มัน
ให้ไปบ้าให้น้ำให้ไปน้ำไปเด้อ
แต่แล้วมันเทียมันยาวเด้เฮ้ยเขาต้องไปวันเสาร์ล่ะดีกว่า
บ่
วันอาทิตย์เขามันค่าเฮ็ดงานมาพร้อมนะ <laughs> เทียมันไหลเทียมัน
อย่าง
แต่ละตึก
โค้งไว้ซื้อได้ดอกกันนะ
อืม
บ่บ่ผมมันใส่ไปแล้ว
อืม
ไปบ้าน
วันศุกร์ก็
บ้านนั้นแม่งบ่สูงเว้ย
โอ้ยก็สูง
ได้เฮ็ด ไป
อยู่ทั้งภูพอดีสิไปเฮ็ดรอพระครับผม
บ่แล้ว มาครับวินห้อยเพชรไปนั้น
อืมไม่
ตายกินเบิดละหางเทียเนาะ
ดาวหอยได้การเด้อครับ
ไม่มีเสียงมัน
หางเทียนก็นี่เนาะกิน
เดี๋ยววันที่หนึ่งละวันที่อะไรทั้งเด็กออก
เจใจขึ้นอีก
ซื้อลอตเตอรี่ไปสามสี่ใบอยู่ครับ <laughs> ถือปุ๊บหมดแล้วบุฟเฟ่ต์พาเบาหอยกิน
อยากจนซื้อหวยอยากรวยซื้อบักจก
อืมซื้อบักจกมายัง
นะเสียหยารับจ้าง
บ่แสดงว่าไม่อยู่ไม่กิน
หามึงว่าหูไรอยู่ตอกมันอยู่ โอ้ยตายเมินบ่ได้เอาบักจกเสียบเด้อมือเสียบเด้น
อืม
ไม่เอาโจ
อาใช้ดีตื่นมาก็เสียบ ค่ำมาก็เสียบ
อืม
จำได้มันดิ
เด็กมากก็เสียบ
เสียบเศร้าเสียบแรง
ยามเว้นนอน
แม่น
ไปว่าเฮ็ดเวียกนี่
ต้องพักผ่อนหน่อย
อืมตากแดดเนาะมันฮ้อนแดด
อย่าบึกได้สุด
เฮ้ ยเสียบมึงเอา
หนาหนา
ยามเว้นมันนอนเด้อ
หนาที่เข้าฟ้าห้อย
ว่ามันยังได้เสียบมัน
อืมเขาต้องเฮ็ดช่วงกลางคืนช่วงแรงๆตัว
เนาะ
อืมนี่ครับผู้บ่าวไทยบ้านครับผม
พ่อแม่ส่งไปเรียนได้ดิมึงดิ
วันเสาร์ไปไปแล้วกันนะ
นี่บึกเว้ยเฮ็ดงานตากแดด
เออไปปั๊บไปตากแดดเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โอ้ย
ไปยังอยู่ขึ้นไปอยู่
เอ้า
มื้อนี้วันหยังวะ
ส่ง กล้วยเรียนเบิดงัวไปหลายตัวแล้ว
ไปเดี๋ยวไปที่ปุ่น
ควายตัวนี้มันก็ขายขายกับบ่ได้ติ
เถียงหน้ายังไปอยู่เนาะ
โอ้ได้การครับผมเบิร์ดแอร์แลนด์ครับ
อมเอากับเงี้ยนอนโดนแรกนอนตื่นขึ้นนี่ก็ยำอยู่ดิ
ต้ม ต้มยำเครื่องในไก่ครับผม สูตรเซฟไส้ครับผมน้ำนัวเข้มข้นดีขนาดครับแซ่บ
กินไปไงน้อยอีกเนาะ
อืม
ผ่านน้ำหมูเนาะไม่ไป เอาไป โอ้รักยามด่างเพราะมันขึ้นอยู่อยู่อยู่นี่ ด่างขาดเรื่องอยู่เนาะเพราะมัน
ใจผักคุณสายต่างสายครับผม อร่อยมาก
มึงยินบ่ อย่าลืม
ๆ อืมที่หนึ่ง กีหนังครับผมที่
ไม่ได้กี่บล
อ๋อไปเลยครับ เริ่มหนาวแล้วครับยามเมื่อคืนเริ่มนี่ครับ จีหนัง
ำแต่ข้าวเหนียว
ยำกรอบกรอบ เหนียวนุ่ม แล้วก็ ติดตั้งน้ำเสียบไส้ไปครับเพิ่นว่าจะมีหนัง หนังครัวอยู่ ยังเสียบ
เหยียบไปหนึ่ง
เฮ้ยมันมากับเย็นมาเลย บ้านเรา
นะครับผมขอบคุณหลายครับ
นี่นะ
ติดตามทีมงานผู้บ่าวที่บ้าน
ยี่สิบไร่
ครับแบบนี้กินอยุดทงไห้ทงหน้าคือเก่าแล้วครับเฮ็ดแนวอยู่แล้วกินกินข้าวแลงน้ำกามกินแล้วแล้วกับไปหาอยู่หากิน
เขาไม่ได้ขายเลย
ครับ บ้านนอนพักผ่อนคือเก่าแหละครับ แล้วช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว อูด ก่อไฟนิดนึงครับ
ไม่บ่ได้เลย
นะครับ โอ้ได้การได้การ
สองตัวนี้
นี่ครับเสียงงางยายซีครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
เอาขึ้นครับ